สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง racearea นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดู Evo เจ็ด คันหนึ่งนะครับ เป็นโปรเจกต์ที่ผมเนี่ย ได้ ทำขึ้นมา โดยรถเนี่ยอยู่ที่อู่พี่น้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตอนนี้มันเป็นไปถึงไหนแล้ว เอาแล้วนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ถึงอู่พี่น้อยสายไหมเป็นที่เรียบร้อย ก็เดี๋ยว เราจะพาไปดูรถของเรานะครับ ที่อยู่ที่นี่ก็พูดง่ายๆว่าเป็นโปรเจกต์ปั้นดินแล้วกันใช้คำว่าปั้นดินดีกว่า หาที่จอดรถกัน นี่นะครับ อู่ลูกพี่น้อยเรา เราไปหาพี่น้อยกัน วันนี้เจอพี่น้อยแล้วนะครับ พี่น้อยสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
พาพี่น้อย พาพี่น้อย
ครับ
ให้พี่น้อยพาไปดูรถผมหน่อย
อ๋อ
Evo เจ็ด
อ๋อ Evo เจ็ด ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ว่ามันเป็นยังไงแล้วบ้าง
ได้เลย คันนี้เอกสารสวยครับ พอ
เอกสารสวยแล้ว
สพมเรียบร้อย
แล้วหน้าตา
หน้าตา เดี๋ยวต้องโคลนนิ่งใหม่นิดนึง
<laughs> โอเคไปเดี๋ยวให้พี่น้อยพาไปดูหน่อย
รับรองอยู่กับบิว หล่อแน่นอนพาไปดูรถ
<laughs> ไปครับ เราพก part อะไรอย่างงี้นี่เราเอาไงพี่ เราจะเดิมไหม
อ่า part part นี่อ่าเทียนตอนนี้ขอเป็นเดิมแล้วกัน
เดิมดีกว่าเนาะ
ครับ เดิมสภาพสวยๆจัด fitment หล่อๆครับ
โอเค เอาแบบว่ารถป้ายแดงเลย
อ่าได้ได้อะไรมีเบิกได้เบิกนะ
ครับ
โอเค
จัดไปพี่
ครับ
ทำรถกับพี่น้อยมาน่าจะสิบปีแล้วพี่เนาะ
ไม่เกินนะ
สิบกว่าปีอ่ะ
<laughs> ตั้งแต่เขายังไม่เล่นอีโวนะตอนนั้นนะ
ใช่ <laughs> ไปดู
ตั้งแต่แรกๆเลยกับยูเนี่ย
นี่นะครับ รถ ที่เราว่า
ก็คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราเรารอคิว ปิ้งกระดองจับพริกกันนะครับ แล้วก็ แกะ part แกะอะไรออกชุดแต่งนะครับ แล้วก็จะใส่ part Evo เจ็ดเดิมๆครับ
สีสีอะพี่น้อยสีอะไรดี
สี ชอบเหลืองนะ
แล้วดำอะพี่
บิวว่าไง
ดำกับเหลืองเนี่ย
สองสีนี่มานะ
เพราะว่าผมรู้สึกว่าดำเนี่ยไม่ค่อยมี
ใช่ใช่ใช่ดำดำตอนหลังดำมานะ
ครับ
ดำเงาเงาเนี่ยสวยเลย
แล้วอย่างนี้ของอะพี่เราขาดอะไรไหม
อ่า Evo เจ็ดไม่ขาดนะ ก็
อืม
เหลือ ทำอย่างเดียว อันนี้พอคุยกันเสร็จก็พรุ่งนี้ก็เริ่มแล้วครับ
อืม
เริ่มรื้อ
ได้ครับ
ครับ
แต่ว่าตอนตอนแรกคันนี้มันเป็นเครื่องอะไรมานะพี่
อ่าคันนี้เป็นเครื่องอ่า AirTech
AirTech แต่เราก็ยกออก
ครับ อ่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนเครื่อง
เป็น Evo เจ็ด ตรงรุ่นเลยใช่ไหมพี่
ตรงรุ่นเลยครับตรงแคตตาล็อกเลยครับ
ได้ครับ
ไม่ ลงภายในเนี่ย เจ็ดเจ็ดทุกชิ้นนะครับ
แล้วอย่างภายในมันขาดขาดอะไรไหมพี่
จะจะ ไม่ขาดนะครับ มีเหลือเก็บงาน มีเบิกขอบยางเบิกอะไรนิดๆหน่อยๆครับ
อืม
ไม่มีอะไร
อย่างนี้คันนี้ว่าพี่น้อยคิดว่านานไหมกว่าจะเรียบร้อย
อ่าที่ที่อู่สีเนี่ย น่าจะสักประมาณสามอาทิตย์
สามอาทิตย์
เพราะว่าพลิกแล้วแต่ต้องดูสภาพอากาศนะ
ครับ ได้พี่
ถ้าสภาพอากาศเป็นใจก็สามอาทิตย์ตามที่ที่แผนไว้
ได้ ได้ครับ
ครับ
แล้วอย่างพวกของอะไรพวกนี้นี่พี่พี่น้อยมีมีหมดเลยใช่ไหมไม่ต้องรอเลย
อาเตรียมไว้เลยเตรียมเตรียมใช่ไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
ได้ได้ครับ โอเค
ครับผม
ได้ไงขอบคุณพี่น้อยมากครับวันนี้เดี๋ยวเราเรามาติดตามดูเรื่อยๆคันนี้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ครับครับ เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆเดี๋ยวพ่น
ได้ครับขอบคุณครับพี่
ใต้ท้องใต้ท้องเช็คอะไรเดี๋ยว
อ่า
อัปเดตให้ดู
ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับพี่น้อยสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดี
ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้กับการพามาดู Evo เจ็ด ของผมที่ restore ที่อู่พี่น้อย มันยังมีอีกคันนึงครับยังมี Evo แปด อีกคันหนึ่งที่ผมยังไม่เคยพูดถึงนะ ก็เดี๋ยวต้องมาทำเหมือนกันครับ ต้องมาทำให้มันตรงรุ่น คือผมต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้ชอบรถเดิม ขนาดนั้นก็ถามว่าชอบรถแต่งไหมก็ชอบรถแต่ง แต่ด้วยคันนี้ด้วย Evo เจ็ด คันนี้ มันค่อนข้างที่จะ เรียกว่าไงเดียเหมือน part มันมันค่อนข้างเอาสำหรับผมสำหรับผมนะครับ ตัวผมคนเดียว ก็เลยอยากทำให้มันให้มันเป็นแบบว่ารถที่แบบเออขับใช้งานสะอาดสะอาดใหม่ๆอย่างเงี้ยเหมือนรถเดิมๆให้มันน่าเก็บ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ส่วน Evo แปด เนี่ยคันเนี้ย ก็ต้องเปลี่ยนเครื่องเหมือนกันทำทุกอย่างให้มันตรงรุ่นนะครับ ก็คือตอนนี้พูดได้ง่ายๆว่าที่ต้องมาอู่พี่น้อยเนี่ยจะมีสองกรณีคือ Evo เจ็ด กับ Evo แปด และในอนาคตเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าเราจะมีรถอะไรเข้ามาเพิ่มไหม ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือถูกใจคลิปสไตล์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในตอนต่อๆไป สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ